นะครับทุกบัตรนะครับทุกบัตร นะครับไม่ว่าจะเป็นพัดลมเป็นอย่างนี้มีเบอร์นะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับดวงของเฮา
กำลังซื้อบัตร
นะครับทุกอย่างที่ตั้ง
ซื้อบัตรสอยดาวครับผม
นะครับ มีสิทธิ์ทั้งหมดนะครับพี่น้อง
โอ้ได้กระตา โอ้คุ้มค่าแล้วนี่คุ้มค่าแล้วนี่
อาจจะสั่นพี่น้องเฮาเชิญนะครับเด้อ นะครับเชิญมา
โอ้คนหลายพี่น้องคนหลาย
นะครับที่ละกองอำนวยการ
เอาไปนั่นเราเลย บ่ บ่มาจกท่าไทย
อ้าวคุณอันไหนก็ได้เป็นทหารแก่บัตรต่อแตะที่จะกองแท้
ไปไป คนไปต่อเห็นใจเพ่งอยู่ทั้งคน้
เอ ยเนาะ
ไปต่อทั้ง
เอออันผู้ถือไปก็เป็นทหารก็อ้อผู้ของก็อ้อ เอามาสองขวด
ใช่ละ
นั่นแหละเพื่อนว่าคนน่ารัก ได้ต่อแตะ
พนักงานอยู่ข้างในเบิ่งดีๆเด้อค่ะเด้อ
โอ้ต่อคิว
คันเพิ่นได้เบอร์หนึ่งก็อย่าเอาเบอร์สองให้เพิ่นเด้อย่ามได้เบอร์สองมามันสิหาเบอร์หนึ่งบ่เห็น
เฮ้ยนัดได้ยัง ได้ละ
บ่บ่ต้องเฝ้าปานใดก็ได้ค่ะเพิ่นถ่าอยู่
ได้เบอร์ใดได้เบอร์ใด โอ้ได้หกศูนย์เว้ย นี่ครับสถานที่
ครับกรรมการห้ากับเช็คให้ละเอียดนะครับเด้อ
สถานที่ในงานครับผมสถาน
เพื่อความผิดพลาดนะครับเช็คให้ละเอียด
บุญ พระเวทครับผมบุญพระเวท วัดป่านาชุมแสงครับผม
วาสนาของคนบ้านทุ่ง มาสู่งานเมืองศรีวิไล เมื่อจากบ้านเฮาทำพ่อแม่เฒ่า ความเสียใจ
นะครับ
รอคิวสอยดาวครับผม รอคิวสอยดาว เยอะมากครับ
อ่ะจังสันพี่น้องเฮานะครับผู้เอ่อผู้ที่เดินทางมาจากบ้านอื่นบ้านไกล นะครับบัตรละยี่สิบบาทนะครับมาที่กองอำนวยการนะครับมาพี่เด้อ
อ่าเฮาก็มีมหรสพครบงานครับอ่าเป็นหมอลำซิ่งครับ อ่ามีหมอลำซิ่งครับมายุรีดาวกระจายครับอ่าฝ่ายชายก็คงจะเป็น อ่าวรชัดน้อยดาวเนี้ยครับฉะนั้นแล้วแจ้งบอกบุญครับไปยังคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเฮาอ่าทุกท่านทุกคนครับขอเชิญครับขอเชิญร่วมทำบุญน้ำกันครับคือในวัน ที่ สามสิบเอ็ดมีนาไปจนถึงวันที่หนึ่งเมษายนครับบอกบุญครับไปยังอ่าคุณพ่อคุณแม่พี่น้องครับทุกท่านทุกคนอ่าได้รับทราบน้ำกันว่าอ่าเจ้าบ้านหน้าทุ่นแสงครับทั้งอ่าหมู่ที่เจ็ดและหมู่ที่หกของเฮาครับก็ได้จัดอ่างานอ่าประจำปีขึ้นครับอ่า อ่าทุกๆปีนะครับเนาะครับทุกๆปีครับแต่ว่าปีนี้ก็ช่วงที่นี้เป็นงานในครับก็เป็นสามวันสองคืนแล้วครับอ่าแจ้งประชาสัมพันธ์ไปยังอ่าคุณพ่อคุณแม่พี่น้องครับลูกหลานเฮาหรือว่าพ่อค้าแม่ขายที่จะเดินทางมาค้ามาขายครับแจ้งประชาสัมพันธ์ครับในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาครับสามีอ่าบวชชีพราหมณ์ครับเวลาสิบห้านาฬิกาครับคงจะลงทะเบียนบวชชีพราหมณ์นะครับฉะนั้นแล้วแจ้งประชาสัมพันธ์ครับไปยังอ่าคุณพ่อคุณแม่ครับพี่น้องอ่าทุกท่านทุกคนครับไปรับทราบน้ำกันครับขอบคุณครับ
อยู่ห่างของเราเหมือนเลย ครับข้างล่างตัวหนึ่ง
อ่ะนะครับพี่น้องบ้านเฮา
ตัวสีฟ้าน่ะ
อันนั้นเป็นทางวัดบ้านเด้อครับเด้อเป็นประชาสัมพันธ์จากผู้ใหญ่บ้านที่เกียรติเพิ่น
อยู่ห่าง
นะครับ ทางหมอลำเฮาเด้อครับเด้อค่ายก็เพิ่นเพิ่นไปให้แล้วมาเอาได้เลยนะครับเด้อ
อ่าหมอลำก็ยังบ่ทันได้ขึ้นเวทีนะพี่น้องเนาะ อ่ากาชมบรรยากาศรอบๆวัดป่า หน้าชุมแสง ระหว่างหมู่สี่กับหมู่แปดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ กาชมบรรยากาศวัดป่าไปก่อนพี่น้อง อ่าหมอลำยังทันได้ขึ้นห้านพี่น้อง อ่ามาชมบริเวณ วัดป่าก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่แหละครับ บรรยากาศเย็นดีพี่น้องร่มรื่นพี่น้องต้นตามกลาง ท่ามกลางต้นไม้พี่น้องเอ้ย ท่ามกลางบรรยากาศ ร่มรื่นครับผม ป่าไม้ ครับผมวัดป่าครับผม วัดป่านาชุมแสงครับผม ชมบรรยากาศ วัดไปก่อนครับผม
คนถามจังเธอ เจ้าคงกล่าวพระแรงไทย บอกว่าไปเอาบุญ รวมงานจะตาม พวกที่ยืนยกเป็นคน พวกที่นั่ง ยกเป็นเรือชน ผู้ทาง ไป อยู่ทาง